สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาว Pannapa นะคะ จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ มีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบยังไงนะคะ ค่ะสำหรับตารางเรียนของดิฉันนะคะ วันจันทร์จะเรียน สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งค่ะ ส่วนวันอังคารนะคะ จะเรียนตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง วันพุธเรียน แปดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง วันพฤหัสเรียน สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ สำหรับดิฉันนะคะ คิดว่าดิฉันเข้าเรียนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือเกือบครบทุกคาบเลย เพราะว่าถึงแม้วันไหนจะป่วยไม่สบาย ก็ยังสามารถเอ่อออนไลน์อินเทอร์เน็ตเข้าไปในคลาสได้อะค่ะ แล้วก็สามารถเรียนออนไลน์ไปได้โดยที่ป่วยอยู่นอนก็นอนเรียนได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างสามารถที่จะเรียนไปด้วยแล้วก็ช่วยงานบ้านที่บ้านไปด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเปิดเข้าเรียนคลาสออนไลน์ แล้วก็ใส่หูฟังบลูทูธแล้วก็สามารถไปทำงานบ้านหรือว่าช่วยเหลืองานผู้ปกครองได้สะดวกมากเลยค่ะ แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าเดินทาง ค่าอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วก็พวกค่าปริ้นงานรายงานนี้ก็ยังไม่ต้องใช้ เพราะว่าในการเรียนออนไลน์ก็จะส่งเป็นไฟล์ออนไลน์ได้เลย ตามเมลหรือว่าตาม Google Classroom ที่อาจารย์แต่ละท่านจัดไว้อะค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านหรือว่าออกไปทำธุระข้างนอกก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ค่ะ แค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เข้าไปออนไลน์ในคลาสได้เลย โดยที่มีแค่อินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนค่ะ ค่ะ แล้วก็ข้อเสียนะคะ โดยส่วนตัวคิดว่าข้อเสียก็คือการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์ในคลาสจะไม่ได้เท่ากับการที่ไปเรียน onsite การเรียนออนไลน์ก็จะแบบว่าไม่เห็นหน้ากัน แล้วก็ไม่สามารถพูดคุยกันได้โดยตรงอะค่ะ แล้วก็คิดว่าการที่จะเวลาจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับตรงไหนไม่เข้าใจยังไงก็จะทำได้ยากกว่าที่ไปเรียน onsite ค่ะ เพราะว่าเรียนออนไลน์บางทีก็ไม่อยากจะแบบว่าพูดแทรกอาจารย์หรือว่าอาจารย์กำลังสอนอยู่แล้วไม่เข้าใจแล้วก็อยากจะถามแต่พอรอเวลาไปเวลาที่สมควรถามก็ลืมคำถามอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อคิดว่าการสร้างแรงจูงใจในคลาส onsite สามารถทำได้ดีกว่า เพราะว่าการที่ได้เจอหน้ากันจะทำให้อาจารย์กระตุ้นนักเรียนให้เกิดการอยากเรียนมากกว่าการเรียนออนไลน์ค่ะ เพราะว่าการเรียนออนไลน์เราไม่ได้เปิดกล้องเราไม่ได้เห็นหน้ากันแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นักเรียนกำลังตั้งใจเรียนอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ขอจบการเล่าประสบการณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ